ทางมันยังไกลฉันเลยชวนเธอมาจับมือไปด้วยกันก้าวหน้าไปด้วยกัน
กราบเรียนพี่น้องประชาชนอำเภอพระนครศรีอยุธยาเขต1ตำบลประตูชัย ตำบลท่าวาสุกรี และตำบลคลองสะบัว 20 ธันวาคมนี้จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกสภาอบจ.หรือสอบจ.ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า และวัสพงศ์วิทูลเมธา ผู้สมัครนายกอบจ.เบอร์ 2 ขอเสนอกมลกองบุญ เป็นผู้สมัครสอบจ.อำเภอพระนครศรีอยุธยาเขต1เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาพัฒนาท้องถิ่น ถึงเวลาแล้วที่เราต้องร่วมกันเปลี่ยนประเทศไทย เริ่มได้ที่อยุธยาบ้านเรา เลือกกมลกองบุญ เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกกมลกองบุญ เป็นสอบจ.พระนครศรีอยุธยาเขต1วันที่ 20 ธันวากาเบอร์ 2 วัสพงศ์วิทูลเมธา เป็นนายกอบจ.และกาเบอร์ 3 กมลกองบุญ เป็นสอบจ.อำเภอพระนครศรีอยุธยาเขต1มาร่วมกันเปลี่ยนอยุธยา เพื่ออนาคตใหม่ของเรา
คณะก้าวหน้าขอชวนเธอทุกคน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการช่วยดันเมืองไทยสิ่งที่ฝัน จากวันนี้ต้องเป็นจริง โปรดเธออย่าเพิ่งหมดหวัง ยังมีอนาคต